สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันนะครับผม วันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์นะครับ วิธีการผ่าน ข้อสอบคุกกี้เดือนกรกฎาคมนะครับ กิจกรรมวิชาคุกกี้ชาคุกกี้อะไรเนี่ย <laughs> คุกกี้รันสาศาสตร์นะครับ อ่ะก็ผ่านมาที่เรียบร้อยแล้วครับสอง สิบสอง สิบสองด่านนะครับ อ่ะสิบสองข้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารับของรางวัลก่อนนะครับ ว่ามันคุ้มไหมสำหรับการที่เราแบบ เออเสียเวลาไปนั่งเล่นนะครับ ไปหาอะไรเล่นแล้วก็ สองแสนนะครับ แล้วก็นี่นะครับอ่ะ โอ้สามพันก็เยอะนะ อ่ะ อ่าครับผมถามว่าคุ้มไหมเหรอครับ อ่าถามว่าคุ้มไหมเออกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่านะครับ กิจกรรมนี้ผมคิดว่าคุ้มนะครับได้เพชรต้องพันห้าแล้วก็ ผงวิเศษ สามพัน นะครับเอาไปเอาไปอัพ อ่าเอาไปอัพพวก candy เอาไปซื้อพวกอุปกรณ์เอาไปอัพอะไรได้นะครับแล้วก็ได้พวกตัวถึงอาจจะได้ไม่คุ้มแต่ผมคิดว่าเพชรกับผงแล้วก็ potion อีกสิบก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ่ะ เรามาถึง ข้อแรกนะครับก็ เป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ อ่าเป็นประสบการณ์เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าเอา basic นะครับ มา ข้อแรกนะครับ ข้อแรกนี่ อ่า ข้อแรกนี่สองข้อแรกนี่ผมขอยอมรับไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้คิดเองนะครับเพราะว่าผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะอะไรอ่ะตอนแรกผมคิดว่าผมจะ ผมกะว่าจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิชาคุกกี้รันศาสตร์ในกิจกรรมเนี่ยลงครับผมก็เลยกะว่าจะไม่อัดแล้วไปดูแล้วก็มาเล่นนะครับแต่พอผมดูไปสองข้อปุ๊บแล้วผมคิดว่าเอองั้นเรามาแบบ เป็นเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าเล่นแบบไม่ดูมันจะเป็นยังไงนะครับเออสำหรับคนที่ไม่ดูนะครับเวลาเล่นมันจะยากมันจะนานขนาดไหนนะครับก็ ข้อหนึ่งกับข้อสองก็ขอผ่านแล้วกันนะครับก็ข้อหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่า ต้องใช้อะไรนะครับข้อหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับคือสิ่งกีดขวางที่อยู่ก็คือเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะครับว่าตรงไหนนะครับที่เราต้องผ่านข้อสองก็เหมือนกันนะครับอ่ะข้อสองเดี๋ยวก็แปะไว้ให้นะครับ ส่วนข้อสามนี่ครับเป็นข้อที่ผมแบบมาเริ่มเล่นแล้วนะครับก็คือ ต่อไปนี้คืออะไรเนี่ย สไลด์คุกกี้ของคุกกี้ตัวหนึ่งจงใช้คุกกี้ตัวนั้นทำ คะแนนรวมห้าสิบล้านนะครับอ่ะให้เราฟังเสียงนะครับ เย่ <laughs> นะฮะนี่ครับคือตอนแรกอ่ะผมแบบไม่รู้นะครับว่าไอเสียงอ่ะฟังไหม <laughs> เสียงนี้นะครับ อ่าไอเสียงเนี้ยอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าผมรีเสียงเกมไว้นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่มเสียงเกมนะครับอ่ะ เสียงประกอบ เอฟเฟกต์ปะ อาจจะ อาเสียงพูดผมอาจจะเบาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสามนะครับ นี่นะครับ อ่ะเย่นะครับก็ ตอนแรกอ่ะผม ไม่รู้นะครับว่าไอตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับผมไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไรผมก็เลยแบบลองเล่นลองเล่นทุกตัวแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วผมลองเล่นไม่ไหวเพราะว่าผมยิ่งเล่นก็ยิ่งแบบหาไม่เจอแล้วมันทำให้ผมแบบเอ่อค่อนข้างหัวร้อนนะครับผมก็เลยผมก็มาคิดว่าเอ้ยมันมีคำใบ้นี่หว่าเราก็ไปกดคำใบ้ดูดิอ่ะก็กดคำใบ้ดูครับคำใบ้ที่หนึ่งที่ผมซื้อไปนะครับ สามหมื่น คุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่ชอบความเร็วและการผจญภัยมากนะครับอ่ะ ความเร็วและการผจญภัยนะครับ ผมคิดว่าความเร็วและการผจญภัยก็ เออเป็นพวกที่มันแบบวิ่งไวนะครับเออ เป็นพวกที่มันแบบมีแบบเออความสามารถสามารถแบบวิ่งได้ไวแล้วก็แบบ ความสามารถพิเศษที่เหมือนปล่อยลูกไฟมาได้นะครับผมคิดไปอย่างนั้นตอนแรกอ่ะแล้วผมก็มาดูคำที่สองนะครับ ดูเหมือนว่าคุกกี้ตัวนี้จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เสมอเออพอพอพูดว่าคำว่าขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เสมอปุ๊บผมนึกออกเลยครับกีวีนะครับ กีวีนะครับคือมันแบบมันไม่คิดเลยนะครับว่า มันจะเป็นตัวนี้นะครับกีวี <laughs> นะครับผม เออ ผมไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะเป็นกีวีนะครับที่แบบเออมันเป็นตัวที่เราแบบต้องไม้เนี่ยครับกีก็คือตัวตัวไหนเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่าที่ผมทำเป็นยังไงนะครับก็คือกีวีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับส่วนข้อสี่นะครับผม ข้อสี่นี่ จงเลือกคุกกี้ที่ไม่ได้ครอบครองเดียวกันและใช้คุกกี้แรกตอบคำถามวิ่งเป็นแล้วก็เก็บเยลลี่ทั้งหมด สามพัน ที่สนามแข่งนะครับก็ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็กดคำใบ้ไปนะครับอ่ะมาดูคำใบ้กันนะครับ คำใบ้ข้อที่หนึ่งนะครับก็ดูเหมือนคุกกี้สองตัวนี้จะถืออะไรอยู่ในมือด้วยนะอ่ะ ในมือด้วยนะอ่ะ คำใบ้ที่สองคุกกี้สองตัวนี้ร่ายเวทมนต์เป็นนะครับอ่ะพอพูดว่าคุกกี้สองตัวนี้ร่ายเวทมนต์เป็นแล้วมาบวกกับ อ่าถืออะไรอยู่ในมือปุ๊บผมก็ไปดูเลยคุกกี้รสชูครีมกับคุกกี้พ่อมดนะครับเพราะพ่อมดมาร่ายเวทมนต์ได้อ่ะก็คือเป็นคุกกี้ชูครีมกับคุกกี้พ่อมดนะครับเราต้อง เก็บเอ่อเยลลี่ทั้งหมด สามพัน อันนะครับอ่าในโหมดสนามแข่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับเพราะว่ามีคำใบ้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่ ห้าอ่าเป็นข้อที่ห้านะครับผม ข้อที่ห้านะครับก็จะเป็น ภาพโจทย์ส่วนหนึ่งของเพจตัวหนึ่งนะครับจงเก็บเยลลี่หมีสายรุ้งห้าสิบนะครับอ่ะผมเห็นมาเป็นเขาเขาอันเนี้ยผมนึกว่าเยติตอนแรก <laughs> ผมไม่รู้ผมมองไปเยติได้ยังไงนะครับอ่ะแล้วผมก็มาดูคำใบ้ว่าเออ ถ้ามีเพจนี้ก็จะฟื้นคืนชีพได้อ่ะก็คือเป็นตัวเพจของตัวกวางนะครับก็ให้เราเอาตัว Cookie Challenge ของกวางนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับให้เราเล่นนะครับเอ่อให้เราเล่นเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสายลุงนะครับห้าสิบนะครับซึ่งผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับสำหรับใครที่แบบขี้เกียจวิ่งไปไกลๆแล้วเก็บให้มันได้ทีละน้อยอย่างเงี้ยก็เอาแบบผมก็ได้นะครับมันจะมีช่วงแรกๆที่มันวิ่งแล้วมันแบบ เก็บได้ประมาณหกอันนะครับแล้วก็กดรีใหม่นะครับก็คือเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บจนครบห้าสิบนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับข้อห้าก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับอ่ะ มาข้อที่หกนะครับ จากโจทย์นะครับจงหาตัวเลขที่ใช้เติม ในอ่าจุดๆๆนะครับอ่างงๆแล้วกันนะครับจงทำรวมอ่าคะแนนห้าสิบล้านคะแนนที่แลนจุดๆๆอ่าที่หมดสนามแข่งนะครับก็คือโจทย์เขาจะให้มาว่าคุกกี้ฮีโร่มีคริสตัลอยู่ เจ็ดพัน อันนะครับและใช้ คริสตัลสุ่มหีบ คุกกี้พิเศษสุ่มสมบัติ สิบบวกหนึ่งนะครับอย่างละหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นก็ขอพรระดับสูงให้ candy วิเศษอ่ะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็เลยเหลือคริสตัลอยู่เจ็ดร้อยอันนะครับอ่ะเจ็ดร้อยอันมาถึงตอนนี้ผมก็ไม่งงนะครับก็คือเขาเหมือนมาให้เราบวกลบคูณหารนะครับก็มีคณิตศาสตร์ปนมาด้วยนะครับ <laughs> ใครที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ก็เครื่องคิดเลขครับก็เหมือนผมครับเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมก็เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับก็เอาเลย สองพันเก้าร้อย นะครับก็คือ เอ่อหีบคุกกี้พิเศษราคา สองพันเก้าร้อย นะครับอ่าสมบัติราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เอาบวกกันนะครับอ่าบวกกันได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับอ่า จากนั้นนะครับก็ ขอพรระดับสูงให้ candy วิเศษนะครับอ่าอีกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอพรระดับสูงอ่ะ ผมจำได้นะครับมันใช้ประมาณห้าร้อยเพชรนะครับอ่าและตอนนั้นอ่ะมันเหลืออยู่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับบวกลบกันเหลือ สองพันสองร้อย นะครับก็คือประมาณ สี่พันแปดร้อย นั่นแหละรวมกันแล้วใช่ปะแล้วบวกคือบวกลบไอ้ระหว่างคุกกี้พิเศษกับ สมบัติมันประมาณ สองพันเก้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันเก้าร้อย สามพัน นะครับ อ่าประมาณ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย ลบ เจ็ดพัน เหลือ สองพันสองร้อย นะครับอ่า สองพันสองร้อย แล้วก็เอ่อ สองพันสองร้อย อ่ะเอาลบ ลบลบกับเจ็ดลบ สองพันสองร้อย ลบ เจ็ดร้อย มันจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็เลยรู้ว่า candy วิเศษอ่ะอีกสามครั้งนะครับสามครั้งตรงนี้ก็คือให้เราเอาเลขสามตรงเนี้ยไปวิ่งตรงคุกกี้นะครับก็คือเป็น land เป็น land สามนะครับไม่ใช่ land มันจะมี land ตอนนี้ผมอยู่ land เก้าผมก็วิ่ง land สามเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก็คือเป็น land สามให้เราเข้าไปเล่น land สามนะครับอ่าแล้วทำคะแนนให้ได้ห้าสิบล้านนะครับหรือเปล่านะอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็จะผ่านนะครับโอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับอ่าข้อที่เจ็ดก็ยังง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามันมีคำใบ้นะครับอ่า หรือเปล่า นี่ครับอ่ะเหมือนเคยได้ยินเพลงนี้แถวๆทะเลทรายก็น่าจะรู้ดีนะครับ อ่า ก็คือ อ่าเพลงนี้ก็คุ้นๆนะครับ ใครที่เล่นโหมด Breakout เก็บเพชรก็จะคุ้นกับเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็น Breakout episode หนึ่งนะครับ เอ้ย episode ศูนย์นะครับ อ่า เป็นด่านอะไรวะ ทะเลทรายโยเกิร์ตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ยังง่ายอยู่นะครับ ข้อเจ็ด อ่ะ มาข้อแปดนะครับ ข้อแปดนี่ก็ถามว่าง่ายไหมสำหรับผมก็คิดว่ายังค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้นะครับ ผมก็ไปเปิดใน เออเขาเรียกว่าสมุดนะครับ อ่า ผมไปเปิดในสมุด ในสมุด เอ่อ ในสมุดอันไหนวะ ในสมุด เอ่อ สกินเยลลี่นะครับ ผมก็หาว่าอันเนี้ยมันคืออะไร แล้วผมก็รู้นะครับว่ามันคือ คุกกี้พ่อมดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันนะครับ เป็นคุกกี้พ่อมดนะครับ ที่ต้องใช้ ในการเล่นนะครับ ก็คือทำลายสิ่งกีดขวางรวม หนึ่งพัน อันที่โหมดสนามแข่งนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ข้อเก้านะครับ อ่า มาข้อเก้าปุ๊บนี่ อ่ะ ข้อเก้าปุ๊บนี่ผมเริ่มงงแล้วนะครับ อ่ะ ข้อเก้า อ่ะ เดี๋ยวรีเสียงเกมหน่อยครับ เผื่อมันจะดังไป อ่ะ มาข้อเก้า อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ มาข้อเก้านะครับผม อ่ะ ข้อเก้านี่เขาให้ใช้สมบัติ อ่ะ อะไรสักชิ้นหนึ่งนะครับ และให้เก็บเหรียญรวม สองหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่ง ผมก็งงว่าที่ส่งกลิ่นหอมหวาน อ่า อบอวลนะครับ และสามารถทำให้แต่บินไม่ได้นะครับ ซึ่ง ผมอะ ผมคิดว่าแบบ ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นพวกอะไรอะ เอ่อ พวก สมบัติที่มันเก็บเหรียญนะครับ ก็เป็นกระปุกออมสินอย่างเงี้ย อ่า กระปุกออมสิน ผุเหรียญ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ รองเท้ากระโดดนะครับ ที่มันโดดได้สามครั้งนะครับ อ่า สมบัติที่มันเป็นรองเท้านะครับ ที่กระโดดเป็นไม่ใช่รองเท้าดิ มัน มันเพิ่มกระโดดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็แล้วกันนะครับ อ่า ผมคิดว่าเป็นสามชิ้นนั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ แล้วผมก็ โอ้ ผมเสียเวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าผมไปลองแบบสามชิ้น สามชิ้น สามชิ้น ทีละสามชิ้นนะครับ อ่า ด่านแรกก็ใช้สามชิ้น สามชิ้น สามชิ้นนะครับ แล้วผม อันเนี้ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่มีคำใบ้ให้นะครับ แล้วผมก็ เออ ผมก็ไปเปิด <laughs> ดูนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่เปิดดูแต่มันไม่รู้นะครับ ซึ่งผมแบบไปดูมา เอ้า เป็นรองเท้าสเก็ต <laughs> คือว่าเอาจริงๆอ่ะผมไม่คิดว่ามันจะเป็น เออ สมบัติระดับแบบ ระดับ ระดับที่มันเป็นระดับ ระดับสีฟ้านะครับ ผมนึกว่ามันจะเป็นระดับสีม่วงนะครับ มันคือความคาดไม่ถึงของผมนะครับ ก็เลยแบบ เออ เผลอไปเปิดดูนะครับ ก็ต้องแบบ โอ้โห พลาดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนนี้ก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ ข้อเก้าผมก็ไม่รู้จริงๆ ผมก็เปิดดูนะครับ ส่วนข้อสิบนะครับ ข้อสิบก็เหมือนกันนะครับผม อ่า ข้อสิบ อ่ะข้อสิบคือแบบผมได้ยินเนี่ยเพลงเนี่ย ผมได้ยินเพลงเนี่ยแบบค่อนข้างคุ้นนะครับเพราะว่า เออผมก็นึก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 ว่ามันเป็นตัวอะไรวะมันเป็นตัวอะไรที่ใช้แล้วมันเป็นอันเนี้ยเพราะว่าผมจำได้ผมฟังบ่อยมากเลยเออผมผมเล่นผมเหมือนแบบผมเล่นตัวเนี้ยบ่อยมากเลยผมก็คิดตัวอะไรตัวอะไรแล้วเขาบอกคำใบ้เออคุกกี้ตัวนี้เหมือนจะเพิ่งแปลงร่างเป็นเด็กเมื่อไม่นานมานี้ตอนนี้กลับร่างเป็นร่างเดิมแล้วเหรออ่ะ มันเป็นคำใบ้นะครับอ่ะแล้วสิ่งที่ผมคิดว่า สิ่งที่ผมคิดอ่ะผมคิดว่าเฮ้ย อะไรวะหมาป่า จิ้งจอก อะไรวะหมาป่าจิ้งจอก เออสิ่งสิ่งที่ผมคิดว่าอะไรอ่ะหมาป่าจิ้งจอกอะไรอ่ะสับปะรดผมก็คิดนะครับบูไฮผมก็คิดนะครับเออเฮ้ยผมแบบ อะไรวะ ไม่เจอนะครับเอ้ยฉลามเชอร์เบตก็ไม่ใช่นะครับเออผมก็หาหาหามาหามาหามาเออผมก็หามาตัวไหนผมก็คิดเฮ้ยตัวไหนมันแปลงร่างได้บ้างวะผมก็หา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 ตึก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 อืมหาไปหามาก็ไม่เจอนะครับสุดท้ายก็ไม่รู้นะครับข้อนี้นะครับซึ่งข้อที่เก้าหรือเปล่านะครับข้อที่เก้าผมก็ไม่รู้นะครับไม่รู้จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับไม่ใช่ข้อที่เก้าหรือข้อที่สิบอะข้อที่สิบคือผมไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับคุกกี้ตัวนี้เหมือนจะเพิ่งแปลงร่างเป็นเด็กเมื่อไม่นานมานี้ตอนนี้กลับไปร่างเดิมแล้วผมก็ไม่รู้จริงๆผมก็เลยต้องไปดู YouTube อีกแล้วนะครับอ่ะข้อสิบก็คือเราดู YouTube มาสองข้อแล้วนะครับอ่ะ ก็คือเป็นตัวเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็เป็นตัวแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นตัว คุกกี้นักผจญภัยนะครับซึ่ง <laughs> อะไรวะมันตรงกับคุกกี้นักผจญภัยตรงไหนวะ <laughs> น่าจะให้คำใบ้แบบเออแบบผมแบบมีเหรียญไม่ใช่เหรียญแบบเออค้นหาสมบงสมบัติอะไรเงี้ยผมก็ยังไปคิดเป็นนักไอ้คุกกี้นักผจญภัยแบบเอออะไรเงี้ยมันให้มาแบบ <laughs> ค่อนข้างงงนะครับข้อนี้ก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะข้อนี้เพราะว่าหาไม่เจอนะครับก็ อ่าสองข้อนะครับที่ผมดูนะครับก็ไม่ใช่สองดีบวกอีกสองข้อแรกก็ประมาณสี่ข้อแล้วนะครับที่ผมดูนะครับอ่ะมาข้อที่สิบเอ็ดนะครับอ่ะ ข้อนี้นี่ไปกันใหญ่เลยนะครับคือไม่รู้อะไรเลยนะครับสำหรับผมมีส่วนผสมของโปรตีนอีกทั้งแป้งที่ใช้ก็ต้องนวดกันจนเหงื่อแตกซึ่งไอตอนไอมีส่วนผสมของโปรตีนเนี่ยผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าคุกกี้มันมีเยอะแยะมากเลยนะครับอ่ะอีกทั้งแป้งนวดกันจนเหงื่อเหงื่อตกไม่ใช่เหงื่อแตก <laughs> เอาเหงื่อแตกมาจากไหนนะครับก็เหงื่อตกนะครับก็คือ อะไรวะ มีส่วนผสมเมื่อตอนตอนผมอ่านอะไรวะมีส่วนผสมของโปรตีนอีกทั้งแป้งก็ใช้นวดกันจนเหงื่อตก คืออะไรแล้วคุณดูครับคำใบ้ก็ไม่มีครับ โอ้โหคำใบ้ไม่มีนะครับผมเออข้อนี้ผมก็ตกม้าตายเหมือนเดิมก็ไม่รู้นะครับต้องไปเปิดเน็ตดูสุดท้ายก็เป็นคุกกี้นักกล้ามนะครับซึ่งคุกกี้นักกล้ามก็มันแข็งแรงนะครับก็เกี่ยวกับโปรตีนนะครับแต่โอ้โห บอกไม่ได้ลึกเลยอ่ะผมไม่รู้นะฮะแต่เขาก็บอกมาว่าจงทำลายสิ่งกีดขวางนะครับสิ่งกีดขวางมันมีหลายตัวนะครับที่มันทำลายได้โปรตีนมันก็มีหลายตัวนะครับแต่นักกล้ามมันน่าจะโปรตีนแบบแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะผมก็นึกไม่ถึงจริงๆนะครับก็ข้อนี้ผมก็ต้องดูไปนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับก็ดูไปทั้งหมดห้าข้อแล้วนะครับผมไปไปข้อที่สิบสองนะครับผมข้อที่สิบสองนี่อ่าต่อไปนี้นะครับคืออะไรต่อไปนี้อ่ากระโดดของคุกกี้ตัวหนึ่งนะครับจงใช้คุกกี้ตัวนั้นกระโดดสอง step รวมเจ็ดสิบครั้งนะครับผมอ่ะคืออันเนี้ยคือง่ายมากเลยนะครับคือว่าเนี่ยผมฟังเสียงปุ๊บอ่าผมฟังเสียงอ่าผมคุ้นแล้วอ่ะฮะอ่ะอ่ะฮะอ่าผมคุ้นแล้วเหมือนผมเคยเล่นนะครับแล้วมันมีคำใบ้ให้ทั้งสองอันอ่าคำใบ้แรกถ้ามีคุกกี้ตัวนี้จะทำให้จิตใจสงบเพราะว่าทำมาจากวัตถุดิบออร์แกนิกมั้งอ่ะวัตถุดิบออร์แกนิกผมนึกแล้วตัวผักผมนึกถึงผักละอ่ะมีตัวไหนที่เป็นผักมั่งอ่ะแล้วพอมาคำใบ้ที่สองนั้นแหละครับถ้าฝนตกคุกกี้ตัวนี้จะกางร่มใบหญ้าใบหญ้าเอาเออใบหญ้า <laughs> สำเนียงหายใบหญ้านะครับผมอ่ะกางเป็นใบหญ้าปุ๊บอ่ะผมก็คิดว่าตัวอะไรเป็นใบผมไม่ผมไม่คิดเลยว่าตัวอะไรผมนึกออกเลยนะครับว่าคือคุกกี้สมุนไพรนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้มันกางร่มเป็นใบหญ้าก็คือคุกกี้สมุนไพรอ่ะมันจะกางร่มแล้วนะครับแล้วมันจะพูดอย่างเงี้ยอ่ะเราจะพูดอย่างเงี้ยยังไงอ่ะเดี๋ยวอะไรนะไม่ดีอ่ะฮะมันจะพูดอ่ะอ่ะฮะอ่ะฮะอย่างเงี้ยนะครับอ่าผมก็เลยเออข้อนี้โคตรง่ายนะครับซึ่งข้อสิบเอ็ดข้อสิบข้อเก้าผมไม่ได้จริงๆนะครับอ่าเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับก็ประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์จริงๆนะครับก็ลองดูนะครับว่าใครอยากท้าทายตัวเองว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับเกม Cookie Run แค่ไหนนะครับก็ลองดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยมันเริ่มมีเกมที่แบบปริศนามาเยอะแล้วครับเช่นแบบหอคอยขึ้นน้ำแข็งผมก็ยังไม่ได้ไปเล่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมต้องไปเล่นที่หลังนะครับซึ่งแบบมันมีปริศนามาเริ่มมีปริศนามาเยอะแยะแล้วนะครับ <laughs> อีกหน่อยจะเป็นเกมปริศนาอีกหน่อยจะเป็นเกมปริศนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล่าประสบการณ์ขำๆนะครับหัวร้อนก็มีครับต้องมีหัวร้อนกันบ้างครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม